ก็เรียกได้ว่าครบค่ะ ครบทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถเรื่องการเดินความสวย การตอบคำถาม แล้วก็ในเรื่องของการขายก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆก็ถือว่าได้คนมงที่ถูกใจ
อืมย้อนกลับไปคือโจทย์คือกรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
หายากไหมครับกับคนที่เหมาะสมกับกรุงเทพมหานคร
ยากแต่ที่ยากกว่าคือการเลือกค่ะ เพราะยากมากค่ะ เพราะทุกคนก็จะทำคะแนนดีตีตื้นอย่างนาใครก็วันนี้แรงมาก วันนี้สวยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็องค์รวมแล้วที่สุดก็เลือกที่จะให้ยูเฟิร์นค่ะ
ถูกใจตรงไหนอะไรยังไงคะแม่
ถูกใจตรงที่น้องเขาเป็นคนสู้ รู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะดื้อ น่าจะทำงานด้วยง่าย เพราะว่าเขาเป็นคนสู้ แล้วก็น้องเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องค่ะ เพราะว่าเราก็จะไปกรุงสักนิดนึงนะคะ ให้มีความอินเตอร์ขึ้น แต่ว่าในเรื่องของการเดิน เรื่องของความสู้ เรื่องของอ่าทุกอย่างน้องเขาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือทำยังไงให้น้องปังที่สุดก่อนเข้ากองนะคะ ต้องดันน้องให้ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ให้มีแฟนคลับมากที่สุดนี่คือหน้าที่ของควีนค่ะ
เราเตรียมสูตรสำเร็จตรงนี้ไว้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นตอนนี้นะคะ สิ่งที่ยูเฟิร์นจะได้เลยก็คือ ในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีการอัดอัดเพลงค่ะ ซึ่งเป็นทำเพลงไว้รอแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าต่อไปก็อาจจะมีคอนเสิร์ตนะคะสำหรับทั้งสองจังหวัดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราได้ยูเฟิร์นเป็นคนแรกนะคะ ก็เตรียมทำไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้เพลงน่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ออกได้ได้เริ่มฟังกันนะคะ เพราะน้องก็ร้องเพลงได้ประมาณนึงค่ะ
เธอล่ะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
เปิดเป็นไงคะ หลายคนบอกว่าเรานอนมาเลย
ใช่ไม่พลิกโผเลย
ก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะ อันที่จริงเฟิร์นก็ทำการบ้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าถ้ามาเวทีเอ่อแม่มอร์ฟีเนี่ยต้องทำการบ้านหนักมาก เพราะว่าคุณแม่คัดคนที่มีคุณภาพจริงๆ ดังนั้นอ่ะเฟิร์นก็คิดมาเลยหนึ่งสองสามสี่เราต้องทำอะไรบ้าง ก็เป็นความภูมิใจให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เฟิร์นก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ จะพาคุณแม่ไปถึงเป้าหมายแน่นอน
คิดยังไงที่เขาบอกว่า ไร้พ่ายเป็นมิสไร้พ่ายคือแข่งที่ไหนไม่เคยแพ้ไม่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ
โอ้อาจจะเป็นเพราะว่าเฟิร์นชอบทำการบ้านด้วย
เคยแพ้
คือเฟิร์นก็จะคิดตลอดว่าคุณแม่อยากได้อะไร แล้วเฟิร์นก็จะไปคิดไปทำมา มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทุกเวทีอะค่ะเฟิร์นก็จะทำการบ้านเสมอ ก็เลยเป็นที่ประสบความสำเร็จบ่อย
แสดงว่าเวทีใหญ่ก็ต้องไร้พ่ายใช่ไหมครับ
ในการประกวด แน่นอนค่ะจะทำให้ได้ค่ะ
โอ้
อ่าแล้วนาใครล่ะคะวันนี้เมื่อกี้แม่ปีก็เพิ่งชมด้วยว่า วันนี้ก็คือสวยเลยเต็มที่เลย
วันนี้นาใครสุดจริงๆได้อย่างใจมากค่ะ
ก็รู้สึกอ่ะขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์นก่อนละกันนะคะ ก็วันนี้ก็น้องนาไทยก็เต็มที่มากๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะอ่าครั้งหน้าก็คืออาจจะต้องทำงานกับแม่มอฟินไปก่อนนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ฝากเชียร์น้องนาไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เชียร์แน่นอน
แล้วแต่ละคน
น้องพริ้งนะคะ
ปีค่ะเป็นไงบ้าง
อ่าน้องพริ้งค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างปีนี้
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ การกลับมาครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาที่แปลกใหม่มากๆเลย แล้วก็ได้มาอยู่ทีมของแม่มอร์ฟีนด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
คนนี้เบียดคอหอยทุกวันนะคะ คือตีตื้นทุกวันเก่งมาก
ค่ะคนนี้ค่ะ
น้องแพรพลอย
ก็รู้สึกก็ดีใจเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกในชีวิตของแพรพลอยเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาได้ขนาดนี้เลยในเวทีแรกก็พร้อมที่จะพัฒนาในเวทีต่อๆไปอีกค่ะ
ฟ้าใสค่ะลูก
ค่ะสำหรับฟ้าใสนะคะ
อาศัย
ได้มาเป็นลูกสาวแม่มอร์ฟินก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่เลือกเข้ามาอยู่กับคุณนะคะ
ต่อเลยลูก
ไปเฟิร์นเหยียบเข้ามาเข้ามา
เฟิร์น
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่นะคะ ก็เป็นเวทีแรกของหนูนะคะ แต่ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
จะร้องอีกแล้ว
แม่มอร์ฟีนรู้สึกไงว่าพอจบพอจบเวทีนี้ไปน้องก็มีกินมีใช้กันหมดด้วยรางวัลที่เราได้ไปเป็นยังไงบ้าง
แน่นอ น
ก็รู้สึกว่าขอบคุณสปอนเซอร์แล้วกันนะคะ ที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมา แล้วก็ที่ทำให้เรามีรางวัลดีๆมาให้น้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่รู้สึกวันนี้เลยก็คือฟินผูกพันกับน้องๆมากกับการอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็กองเราค่อนข้างหนักมาก แต่น้องคือไม่มีใครบ่นให้ได้ยินเลย แล้วก็ ตั้งใจทำทุกรีวิวทุกการบ้านอย่างเต็มที่ฟินก็ประทับใจน้องนะเลือกยากมากค่ะอยากให้น้องๆรู้ว่าพี่ฟินรักทุกคนแล้วก็ ที่วันนี้เลือกก็คือยังมีหลายๆคนที่เสียดายแล้วก็อยากให้ไปด้วย แต่ก็เข้าใจว่าวงมันมีอันเดียว
พี่ฟินค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับ production วันนี้
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
ยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำไหมแม่
ก็
เราดูสลับ
คือ production วันนี้คือเป็นการตีโจทย์ของความเป็นกรุงเทพมหานคร คือความเป็นเมืองหลวงเราต้องการที่จะ Amazing Thailand ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแถลงข่าวเราก็เลยดึงความเป็นไทยนะคะของทีมคิดหกสิบซึ่งเป็นทีมที่ได้รางวัล Thailand Got Talent นะคะมาทำเป็นการโชว์ตอนเริ่มต้นเพื่อเห็นความอลังการนะคะ แล้วก็ความสมศักดิ์ศรีของอ่ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ก็เราตีโจทย์ของสระบุรีในรอบถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของ ความสนุก ความมัน ความเร้าใจ ก็หวังว่า วันนี้ถ้าถูกใจหรือว่ายังมีข้ออะไรผิดพลาดเป็นขอแก้ตัวในงานของสระบุรีอยากให้ทุกคนไม่ควรพลาดสระบุรีเพราะสุดจริงๆ
ซึ่งความยิ่งใหญ่ก็ยังมียี่ห้อชื่อเรา
ความยิ่งใหญ่ จะพูดว่ายิ่งใหญ่กว่านี้ก็จะไม่เดี๋ยวจะลบหลู่กรุงเทพเกินไปแต่ว่า วันนี้เวทีเป็นยังไง วันที่สิบเจ็ดเวทีจะเปลี่ยนไป จะมีการปรับบางอย่างจะมีการยกบางอย่าง ที่ทุกคนจะต้องว้าวอย่างแน่นอนมั่นใจว่า
พี่ฟิน พี่ฟินกลัวไหมคะว้าวเขากับว้าวเรามันไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าวันนี้มันว้าวแล้ว
ก็
แต่ในวันนั้นมันอาจจะไม่ว้าว
ก็จริงๆแล้วคือในเรื่องของเอฟเฟกต์วันของสระบุรีจะมากกว่าพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็จะมีการใช้เทคนิคต่างๆมากกว่าของสระกรุงเทพแต่กรุงเทพเราจะเน้นทัดใจเน้น feeling ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วงคอรัสนะคะ The Bangkok นะคะก็จะเป็นวงระดับประเทศเลยวงคอรัสวันนี้ที่มานะคะแล้วก็เรื่องของการ present เรื่องคนไร้บ้านคือการตอบแทนสังคมอันนี้คือโจทย์ของกรุงเทพมหานครที่พิมทำไปแต่ว่าสระบุรีอ่ะพิมเน้นความมันความสะใจแล้วก็จะมีเรื่องให้ประทับใจเหมือนทุกรอบที่เคยทำ
แสดงว่าไม่เสียชื่อยี่ห้อแม่มอร์ฟีน
ก็
จะเป็นตำนานตลอดไป
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอค่ะ
อันนี้คือไม่ใช่ PD จังหวัดอื่นเครียดอย่างเดียวนะคะพี่ณวัฒน์ก็เครียดแล้วนะคะ
เมื่อเมื่อกี้พี่วันบอกเครียด
แต่เครียดอยู่
เนี่ยเหรอคะเอาจริงเหรอ
ใช่
ทำการบ้านเยอะขึ้นเลย
ก็เหมือนเราพยายามตีโจทย์พอหลังจากการตีโจทย์เราก็พยายาม support ความคิดทุกๆอย่างในเรื่ององค์ประกอบเพื่อให้งานออกมาตั้งใจที่สุดไม่ใช่ความใหญ่อย่างเดียวคือมองความใหญ่เป็นเรื่องไม่ค่อยสำคัญเท่ากับความครีเอทีฟความเข้าใจจริงๆว่าเราต้องการจะสื่ออะไรให้ผู้ชมเนี่ยค่ะ
ครับยกเฟิร์น บอกแฟนๆหน่อยค่ะ ให้
ขอบคุณ
เราขอบคุณ
ฝากขอบคุณ
ฝากขอบคุณและฝาก
แฟน
แฟนๆฝากเชียร์เราด้วย
เชียร์เราเพื่อไปเข้าดวง
เป็นคนแรกใช่ไหมสำหรับ
ใช่ค่ะ เป็นคนแรกเลย เปิดศักราชมิสแกรนด์แห่งการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะขอบคุณแม่ ก็ยังไงก็ยุวเฟิร์นนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ปีนี้ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำอะไรใหม่ ๆ ให้พี่ๆได้ติดตามต่อไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ๆโอเค ขอบคุณค่ะทุกท่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
าน
เกิดก่อนนะคะ
นะคะ